สวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสจะมาขอรีวิวให้กับเพจครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี ดอทคอม ค่ะ เราคนหนึ่งที่เข้าไปเรียนออนไลน์ร้องเพลงกับครูจ๊ะเอ๋ อืม พอเราได้ลองเข้าไปเรียนไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ คือจากร้องเพลงไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็ตอนนี้รู้ทุกอย่างค่ะ จากการที่ครูจ๊ะเอ๋เขาให้มา ก็มีการฝึกหายใจให้ถูกต้อง การออกเสียงให้ถูกต้อง การอ้าปากยังไง หายใจยังไง ก็รู้สึกว่าภูมิใจค่ะ ที่ได้เจอเพจครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี ดอทคอม เราก็หามาหลายหลายที่แล้ว แต่ว่ามันไม่ประทับใจค่ะ ดูมาหลายๆที่ ดูซ้ำๆกันก็ยังเหมือนเดิม พอมาเจอเพจครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี ดอทคอม แค่ครั้งเดียว แค่ปุ๊บเดียว เรารู้สึกว่ามันน่าจะดี เราก็เลยลองมาสมัครดู ก็ภูมิใจค่ะที่เจอครูจ๊ะเอ๋ ครูจ๊ะเอ๋เขาก็เน้นย้ำเราสอนเราดีมากค่ะ ก็คือคอร์สเดียวเนี่ยก็คือเหมือนจะให้เราร้องให้ได้เลย ก็ชอบค่ะ รู้สึกว่าภูมิใจมากที่ได้เรียนร้องกับครูจ๊ะเอ๋ ไม่ผิดหวังค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะไปเรียนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้ไปประกวดบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูจ๊ะเอ๋วันนี้มารายงานตัวค่ะ คุณครูบอกว่าหลังจากที่เรียนจบไปแล้วมีอะไรก็ให้รายงานตัวมาให้ฟังหน่อยนะคะแต่ก่อนเรียนร้องเพลงมาเอาแค่ร้องได้ร้องเองฟังเองไม่ต้องมากมาย <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ใช่ร้องฟังคนเดียวแล้วนะต้องไปพบกับคนอื่นนะคะในแอปนะคะก็ทำยังไงล่ะก็ต้องมีครูบาอาจารย์นะคะเพราะว่าความรู้เก่าก็คืนคุณครูไปหมดแล้วนะคะคุณครูก็เป็นห่วงใยเหมือนกันนะคุณครูเดิมๆก็ห่วงใยแล้วก็มาพบคุณครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี ดอทคอม คุณครูก็สอนเต็มที่แล้วนะประสบการณ์ท่านเพียบนะคะตั้งแต่เล็กๆแล้วนะคะท่านก็เป็นนักร้องเป็นอะไรมานะเรียนร้องเพลงแต่งเพลงเขียนเพลงได้ดีหมดเลยนะคะทำเกี่ยวกับงานเพลงท่านเป็นคนรักเสียงเพลงจริงๆนะแต่ท่านก็อยากจะให้ลูกศิษย์ที่ท่านสอนไปนะร้องเพลงได้ดีนะเรียนก็ได้ฝึกฝนนะคะตามที่คุณครูสอนนะคุณครูสอนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียนก็ฝึกฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเรียนก็ค้นพบตัวเองก็คือเป็นคนชอบร้องเพลงชอบฟังเพลงเพราะว่าโควิดไม่เหงาเลย นะคะอยู่ในบ้านไม่อยากจะไปไหนนะคะ ได้ร้องเพลงก็ยิ่งมีความสุขนะแต่ก็อยากจะบอกคุณครูว่ามันเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณคุณครูนะคะที่ตั้งใจทุ่มเทสอนนะคะสอนไม่มีกั๊กเลยนะให้มาหมดเลยขอบคุณมากๆค่ะเยี่ยมเลยนะคะสอนดีไม่มีกั๊กราคาก็แสนที่จะถูกเลยนะสะดวกสบายนั่งอยู่ในบ้านนะคะมีคนไปสอนให้ถึงห้องนอนเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณคุณครูจ๊ะเอ๋มากนะคะที่ ทุ่มเทนะทุ่มเทให้นะคะ ทุ่มเทให้การเรียนการสอนนะคะก็จะฝึกฝนนะต่อไปจะตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนทำสิ่งที่เราชอบให้ดีที่สุดนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of two thousand two. Oh, mm. We were only eleven, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and ever. Well, I guess that was true. Oh.